คุณคิมแทฮีบอกว่าคุณหมากก็เต้นเก่งอยู่นะคะ แล้วก็น่า
โอ้
ไอ้
รักด้วย
ยอย่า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 
เฮ้ย
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย
รู้นะว่าคิดอะไรอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไรอ่ะ ดูดิขนาดเพลงไม่มายังเดินวนรอบแล้วอ่ะ
อย่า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 
แต่ถ้าเพลงขึ้นเนี่ยนะ
เฮ้ยอย่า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 
แต่ถ้าเพลงขึ้นเนี่ยนะ แต่ถ้าเพลงมาเนี่ย
อย่าพอสิก็ข้ามสิพอพอไม่เอาแล้ว
มา สิเพลงอ่ะ
ไม่เอา
ถ้าเพลงมาดิฉันว่าหมากก็เต้นนะเอาจริง
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย คิมแตฮีเต้นได้ไหมอ่ะไม่ได้ เฮ้ยเต้นให้เขาดูหน่อยเป็นการ
โอ้ยไม่เอา
dancing welcome to Thailand
จะให้เต้นยังไงอ่ะไม่เอา
เพลงมันไม่ดังเพลงมันไม่ดังขอดังขึ้นหน่อย
เฮ้ยพอแล้วไหมอ่ะเดี๋ยวหยุดไม่ได้นะ เฮ้ยพอแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม เฮ้ยขอเสียงปรบมือให้หมากหน่อย
박수 박수
เออเราก็อย่างที่บอกก็คือเราพยายามทำตัวให้เขาผ่อนคลายให้เขาไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าการทำงานเราก็เข้าใจว่ามันซีเรียสอยู่แล้วไงใช่ไหมเราก็พยายามทำให้แบบโอเค
เขาเต้นเป็นไงบ้างเขาเต้นเป็นไงบ้างฝากถาม
네, 저는 배우분이 아니라 댄스 가수신 줄 알았어요.
นึกว่าเป็นนักร้องนักเต้นมาอยู่นะ
โอ้
ฮะ